สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า วันนี้เรามาตกน้ำจ้องกั๋นเจ้า หมายเดิมตี้เจ้าป้าตกทุกวัน น้ำแห้ง เอาหลังเจ็ดศอกตาสองเซนลง มาผ่อกำแลงเจ้าว่าเจ้าป้าจะได้ก่อเจ้า แดดก็ฮ้อนขนาดเจ้า ปลาสลากสองตั๋วเจ้า หมานๆ เจ้า ปลาสร้อยข้างลายหนึ่งตั๋วเจ้า โอ๊ย โอ๊ย กระโดดไปแล้วเจ้า ปลาสร้อยตั๋วใหญ่ขนาดเจ้า เหลือตั๋วเดียวเจ้า นี่เจ้า ตั๋วใหญ่มาก ตั๋วต่อสามนิ้วเนี่ยค่ะ ปลาสร้อยตั๋วใหญ่ขนาดเจ้า <laughs> กระโดดไปแค่ตั๋วนึ่ง ปลาขาวป๊อกหนึ่งตั๋วเจ้า ได้ปลาสลากสองตั๋วเจ้า ได้ปลาสร้อยข้างลายตั๋วใหญ่เจ้า นี่เจ้า ตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า เจ้า ได้สามตั๋วเจ้า ปลาสลาก ปลาสร้อยข้างลายเจ้า ยกเจ้า ว้ายกระโดดแล้วเจ้าอ้ายโอ้ย ปลาสร้อยเจ้า กระโดดเก่งขนาดเจ้า
โดด
ตัวน้อยเดียวกระโดดขนาดเลยเจ้า
โดดหน้าหลังเลยเว้ย โดดหน้าหลังเลย เห็นทุกปีเลยไง
เห็นทุกปี
ไก่นา
ยกเจ้า โอ้ตายอย่างเจ้า
เออ
โอ้
เออ
นี่ปลาสร้อยข้างลายเจ้า ตัวเล็กรอดไป เหลือแต่ตัวใหญ่ ปลาสร้อยข้างลายตัวใหญ่เจ้า ยกเจ้า ปลาสลากสองตัวเจ้า ยกเจ้า เจ้าป้าได้ปลาอย่างเจ้าได้ปลากดสองตัวเจ้า ปลากดเจ้าสองตัว
กดทั้งคู่ เออ
เงี่ยงมันติดเจ้า นี่เจ้าปลากด ตัวใหญ่อยู่เจ้า
ลงเม็ดเนี่ย
ยกเจ้า ปลาสร้อยข้างลายหนึ่งตัวเจ้า ปลาสร้อยข้างลายเจ้า โอเคเจ้า จบคลิปนี้ก่อนเจ้าคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงเจ้าเพราะว่า เมื่อกี้ฝนตกมาป่าก็บอกค่อยเข้าไปเลยเจ้าเจ้าป้าก็มาแรงค่ะมาว่างก็ตอนแรงๆก็เจ้า นี่เจ้าบรรยากาศ เริ่มมืดแล้วเจ้าพอก็มาหันแล้วเจ้า โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูผลสรุปป่าที่บ้านกันเจ้าวันนี้อาจจะได้บันนัก น้อยๆหนึ่ง ก็พอได้หายตกหายคิดถึงอะค่ะ โอเคเจ้า โอเคเจ้ามาพอผลสรุปป่าของเจ้าป้าเจ้าเจ้า
ป้าป้าไม่ ไม่เหมือนได้โรงเรียนไม่หยุด
น้องปิ้นอยู่เจ้าน้องปิ้นสบายเจ้านี่ค่ะมาดูน้องปิ้นกัน
มันเหรอป้า
เจ้าเออเออปะแผลค่ะท่านปะ อันนี้เย็นท่าน มาพอป่ากันเจ้าว่าเจ้าป้าจะได้นักกับเจ้าแรงนี่
อืมโอ้ย นี่คุณ นี่ <laughs> นี่ไปยังพ่องอ่ะ ไม่ชอบกินเนาะ
เจ้ามันชอบติด
ฮะ ไม่ไปยังพ่อง
ปลายังพ่องนั่น
ฮะ
นี่เจ้า อ๊บ อันนี้ปลาหยัง
ปลาดุกพิษ
เออปลามีพิษปลากดเจ้าได้ปลากดมาตัวหนึ่งเจ้า
ปลาดุกพิษ
นี่เจ้าได้ปลากด
ระวังน้ำเนาะ
มืดนิดนึงเจ้า
มันปัก
แล้วก็ได้ปลาสร้อยเจ้า
มันปักหูหนาแล้วเนี่ยมันมีหนวดตรงเนี้ยเนี่ยมันมีหนวด
เจ้า
ขอพี่หนู
โอเคเจ้า มืดแล้วเจ้ามาถึงบ้านค่ำแล้วเจ้าน้องปิ้นกับสบายเจ้าช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ไปตกตอนกลางวันเจ้าเพราะว่าน้องปิ้นสบายอยู่บ้านปิดเทอมยาวเลยค่ะ จนถึงเกือบสิ้นเดือนปุ่นนะคะ เลยไม่ค่อยมีเวลาไปเลยเจ้าตอนกลางวันว่างแต่ตอนแรงๆ ได้ชั่วโมงสองชั่วโมงอะค่ะ
นะเอากระเป๋าไปปาดี
อ่าอ่าอ่า โอเคเจ้าขอบคุณนักๆเจ้าที่ติดตามรับชมช่องเจ้าป้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เจ้าป้าด้วยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบายน้องปิ้นมาสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ <laughs>